พี่น้องฮะ ฟังทางนี้ดีๆครับ ผมมีเรื่องราวที่จะเล่าให้พี่น้องฟัง เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวน่าขนลุกมาก จะทำให้พี่น้องเห็นภาพชัดเจน ผมเชื่อว่าพี่น้องไม่มีใคร ที่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน และอยากให้พี่น้องตั้งใจฟังให้ดี ก่อนที่นาซีเยอรมันจะขึ้นสู่อำนาจก่อนที่ฮิตเลอร์จะมีอำนาจ มีเรื่องราวเรื่องนี้ครับ เราข้ามโลกมา ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในทิเบต ในดินแดนทิเบตครับอ้าวแล้วดินแดนทิเบตมันเกี่ยวข้องกับนาซีเยอรมันอย่างไร วันนี้มาดูด้วยกันนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่ามิชชันนารี เข้าไปประกาศข่าวประเสริฐในดินแดนทิเบต ประกาศเรื่องราวของพระเยซูแบ่งปันความรักทั้ง เด็กทั้งผู้ใหญ่ และรวมถึงการพูดคุยเรื่องราวของพระเยซูให้พระ ทิเบตฟังด้วย แต่เช้าวันหนึ่งครับสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อมิชชันนารีคนนี้ได้บันทึกเรื่องราวไว้เขาบอกว่าเช้าวันหนึ่ง พระสงฆ์ในทิเบตแตกตื่นกันยกใหญ่ เพราะเขานั่งสมาธิกันอยู่ และเขาได้กล่าวพร้อมเพรียงกันด้วยความตกใจว่า เทพเจ้าของทิเบต หนีไปแล้ว พวกเขา ต่างมุ่งหน้าไปที่ประเทศเยอรมนี มุ่งหน้าไปจนหมดเกลี้ยง เทพเจ้าของทิเบต มุ่งหน้าไป ที่ประเทศเยอรมนี ไปทำอะไรครับ พี่น้องฮะหลังจากนั้นเป็นต้นมาเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์สวัสดิกะที่คุ้นชินกันในคนทิเบต ไปโผล่เป็นสัญลักษณ์ของนาซีเยอรมัน พี่น้องเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกฝ่ายวิญญาณไหมครับ โลกฝ่ายวิญญาณมีอยู่จริง สิ่งที่มิชชันนารีคนนี้บันทึกไว้ มันเป็นคำพยานที่น่าขนลุกมาก สัญลักษณ์สวัสดิกะที่คนทิเบตคุ้นชินคุ้นตากันไปโผล่ ที่นาซีเยอรมันได้อย่างไร เรารู้เลยครับ มาจากเทพอาณาจักร ย้ายที่ไป เห็นไหมครับ ฮิตเลอร์นั้น มีความตั้งใจที่จะทำให้คนเยอรมันอยู่ดีมีสุขเพราะสัญลักษณ์สวัสดิกะนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ หมายถึงอยู่ดีมีสุข เออนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นความเสมอภาคหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นเราเห็นได้เลยว่านาซีเยอรมันตั้งใจที่จะทำให้ประเทศเขาเป็นชาติมหาอำนาจ และเราก็เห็นการงานทั้งสิ้น สิ่งที่เขาทำ ในสงครามโลกครั้งที่สอง ชัดเจนไหมครับ โลกฝ่ายวิญญาณ ขับเคลื่อนอยู่เสมอ